สวัสดีครับพบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับ งงไหมจู่ๆก็ยกกาแฟชงสำเร็จนะมากินนะครับ อันนี้ก็คือกาแฟที่ผมชงเองนะครับ อเมริกาโน่ร้อนครับ เราก็กินแบบนี้ทุกวันเลยนะครับ ทั้งทั้งที่นะผมเป็นแฟน Starbucks แบบว่าบัตร Gold Member นะครับ กินทุกวันนะครับ กินอเมริกาโน่ผมว่าน่าจะเป็นแสนแล้วมั้ง เป็นแสนหรือหลายแสนเลยอะ่ะ มันเกิดอะไรขึ้นครับที่จู่ๆเนี่ยคนที่กินกาแฟร้านดังนะ กลับมานั่งชงเองประหยัดนะครับ กินเนสกาแฟนะครับอออิตาเลียนานะตัวนี้ก็เข้มพอๆกันเนี่ยตาตื่นเลย มันก็เลยเป็นที่มาของคอนเทนต์วันนี้คือเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยแหละครับ เรื่องของการเผาจริง เรื่องของอะไรอะไรที่มันเปลี่ยนไปเยอะมากนะครับ เรื่องการใช้จ่ายเรื่องของฝั่งลูกค้าเอ่ยหรือแม้กระทั่งฝั่งของพวกเราที่เป็นเซลล์เนี่ยผมฟันธงได้เลยครับว่าเป็นการเผาจริงนะครับ ต้องปรับตัวแล้วก็เข้าสู่โหมดเอาตัวรอด ใครที่ไม่ได้ฟังคอนเทนต์เนี่ยผมบอกเลยเสียดายมากนะครับ ถ้าฟังอยู่นะครับมีทางออกแน่นอนนะครับสำหรับการขายนะครับ มันเป็นเรื่องประวัติศาสตร์อะเศรษฐกิจประวัติศาสตร์อะมันซ้ำรอยเสมอนะครับ ตั้งแต่ยุค Great Depression นะตั้งแต่ยุคแบบอเมริกายุคอะไรวิกฤตน้ำมันนะวิกฤต สี่สิบ อย่างเงี้ยการเมืองกีฬาสีนะครับ ไปจนถึงโรคโควิดใช่ไหมเราก็ผ่านมาแล้วนะโควิดเนี่ยผมว่าหนักกว่านี้เยอะ เพราะว่าธุรกิจผมหลายๆอย่างอ่ะมันเปิดร้านไม่ได้นะครับโควิดนี่ธุรกิจคลินิกนี่เซ้งเลย ก็คิดดูแล้วกันว่าวันนี้มันยังดีกว่าตรงที่มันเปิดหน้าร้านได้นะครับ ก็มองว่ามันต้อง survival ได้ต่อนะทุกทุกอย่างจะมีทางออกเสมอนะครับ ทีนี้มาในส่วนของพฤติกรรมลูกค้าวันนี้ก่อน ถ้าเป็นเรื่องการเผาจริงวันนี้ผมฟันธงก่อนแรกเลยนะครับ คือธุรกิจที่เป็นแบบ Premium Mass ทั้งหมดนะครับ Premium Mass ก็คือธุรกิจที่ขายแพงนั่นแหละ ขายคุณภาพราคาแบบสูงนะครับ ขายกลุ่มคนมีรายได้สูงที่จำนวนเยอะๆอ่ะคนมีรายได้สูงที่จำนวนเยอะๆ เช่นแบบรายได้ห้าหมื่น หนึ่งแสนขึ้นไปอย่างเงี้ย อาจจะไป research มาแล้ว อาจจะมีประมาณล้านคนใช่ไหมล่ะ ก็จะจับกลุ่มเนี้ยเพราะว่าเขามีรายได้สม่ำเสมอ แล้วก็มีกำลังซื้อนะ นึกภาพไม่ออกก็ Starbucks เนี่ย Starbucks เป็นกลุ่ม premium mass นะครับ เป็นกาแฟที่ถ้าเกิดเราเป็นเด็กจบใหม่เนี่ย ตรงๆเลยกูไม่มีปัญญาแดก แก้วละร้อยกว่าบาทนะครับ ยิ่งถ้าเป็นพวก พวกชาเขียวพวกเปเป้ฟัปปูชิโน่อะไรไม่รู้อะมีสองร้อยนะสตาร์บัคอะสั่งเบเกอรี่เนี่ยมี สามสี่ร้อยนะกินแค่เมนูเดียว สามสี่ร้อย นั่นแหละคือ premium mass นะครับก็เน้นการซื้อการจับจ่ายเนี่ยสตาร์บัคเลยเป็นตัวบอกเศรษฐกิจได้เยอะมากถ้าสตาร์บัคเปิดสาขาเยอะๆจำได้ไหมเมื่อก่อนนะสตาร์บัคไม่ได้เยอะขนาดนี้เดี๋ยวนี้แทบทุกปั๊มนะครับทุกปั๊มตามถนนใหญ่ๆอ่ะต้องมีสตาร์บัคโอ้โหขายปั๊มได้คิดดูดิแสดงว่ามัน mass มากแล้วก็ช่วงนั้นนะครับช่วงก่อนโควิดอ่ะคนมันมีรายได้จริงๆนะครับยิ่งยุคสตาร์สตาร์ทอัพผมเนี่ยมันเป็นยุคที่เงินเงินเดือนอ่ะมันเฟ้ออยู่แล้วนะครับพวกแบบธุรกิจใหม่ๆพวก dev พวกแบบ เอ ไอ ก่อนมี เอ ไอ อะโปรแกรมเมอร์เนี่ยอ่ะ developer เนี่ยคือแบบรายได้สูงมากนะมันเป็นช่วงเฟื่องฟูนะครับอ่ะ premium mass อีกอันนึงนะครับที่เห็นก็แบรนด์เนมเนี่ยแหละสินค้าแบรนด์เนมเนี่ยบอกเลยว่าพอรู้ความลับว่าจีนผลิตให้เนี่ยผมแทบจะเสื่อมศรัทธาเลยเนี่ยกูลูบหน้าเลย กูไม่น่าเลยนะครับมันเป็นความจริงที่ว่ามันไม่ได้แบบ handmade มาจากอิตาลีจากฝรั่งเศสอ่ะมันมาจากจีนอันนี้แม่งกูเชื่อแล้วนะครับแล้วก็ มาบวกราคาเยอะๆแต่มันเป็นความฟุ้งเฟ้อไงเราคิดว่าซื้อแล้วมันเสริมสถานะทางสังคมเดี๋ยวนี้ผมใส่แต่เสื้อตัวเดิมๆใส่แต่แบบสินค้าที่มันใช้จนพังแล้วค่อยเปลี่ยนนะครับอันเนี้ยเงินเหลือเยอะมากนะต่อมาเนี่ยธุรกิจที่เห็นอย่างที่สามใกล้ตัวมากก็ มีเชฟชื่อดังคนหนึ่งเชฟต้นนะ แกเป็นเชฟอะร้านดังนะครับแกบอกว่ายอดซื้อของปีนี้น้อยลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่แปลกใจครับมันคือตลาดแบบพรีเมียมไง พอพรีเมียมแล้วมันแพงอะโอมาคาเสะอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าพวก เอ็ม เค ก็ได้อะ เอ็ม เค เป็นดัชนีอย่างหนึ่งว่าพอลูกค้ารู้สึกว่าเงินมันน้อยลงอะแล้วราคาของพวกเนี้ยมันสูงนะครับมันจะมีเรื่องเงินเฟ้ออะไรไม่รู้อีกค่าน้ำค่าไฟใช่ป่ะต้นทุนมันก็สูงขึ้นเนี่ยราคามันลงไม่ได้นะครับผลก็คือลูกค้ารู้สึกว่ามันแพงครับพอรู้สึกพอรู้สึกว่ามันแพงเกิดอะไรขึ้น ก็ไปกินอย่างอื่นที่เป็นทางเลือกที่มันประหยัดกว่าแล้วรู้สึกคุ้มค่าเนี่ยหมายความว่าลูกค้าเนี่ยจะลดคุณภาพลงมาแล้วก็เอาให้อิ่มเนี่ยก็โอเคนะครับตี๋น้อยก็เลยเกิดเนี่ยเนี่ยเป็นวิธีการวิเคราะห์ง่ายๆว่าธุรกิจมันไปที่ไหนนะครับธุรกิจเทรนด์จะเป็นยังไงนะครับก็มาฟันธงกันก่อนเลยนะครับอ่ะจะเป็นเรื่อง B2B บี ทู ซี ด้วยแล้วนะครับจากประสบการณ์ผมซึ่งเป็นเด็ก เอ็ม บี เอ ด้วยนะผมก็อ่านข่าวเศรษฐกิจหรือว่าวิเคราะห์ในเชิงลึกเนี่ยเยอะเหมือนกันแล้วก็ฟังคอนเทนต์หลายแหล่งมากนะครับทั้งไทยและต่างประเทศเนี่ยผมว่า แล้วผมเนี่ยวิเคราะห์ได้ตรงที่ผมเห็นลูกค้าโดยตรงแล้วก็ลูกศิษย์นะครับอย่างการไปขายลูกค้าเนี่ยผมรู้พฤติกรรมลูกค้าเลยเพราะผมอยู่ในวงการ B2B นะแล้วก็ลูกศิษย์เองที่อยู่ในหลายๆวงการเนี่ยมันสรุปตามนี้นะครับ อย่างแรกเนี่ยต้องเข้าใจว่าถ้าเรามีคู่แข่งนะ คู่แข่งจะปรับตัวเหมือนเราเนี่ยแหละ ทุกคนต้องรอดก็คือว่าการทำให้มันแข่งขันได้มากขึ้นนะครับ วิธีที่เราจะเห็นคู่แข่งทำเลยนะครับ ก็คือการลดต้นทุนนะครับ การตัดราคาเนี่ยถล่มราคาบอกเลยว่าเจอแน่นอน เผลอๆเนี่ยสินค้าเหมือนกับเราด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดคุณไม่ปรับตัวเรื่องการปรับต้นทุนให้ดีขึ้นนะให้มันแข่งได้อะคุณจะเสียเปรียบในการขายอย่างมหาศาลนะครับ อันตรายมากนะครับ ซึ่งก็จะทำให้เราเนี่ย ไม่สามารถแข่งกับคู่แข่งได้นะครับ ลูกค้าเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่สองเลยก็คือว่าการพิจารณาซื้อนะอย่าง B2B เนี่ยงบประมาณมันจะจำกัดเลยนะครับ แม้แต่ บี ทู ซี ด้วยอ่ะเหมือนผมเนี่ยเงินเดือนอาจจะ สองหมื่น สามหมื่น อ่ะแต่สินค้ามันแพงขึ้นอ่ะจะกิน เอ็ม เค เนี่ยผมคิดละอ่ะผมว่าผมกินตีน้อยดีกว่าเข้าใจภาพนะ อันนี้พวกเรากินตีน้อยเนี่ยเงินกูเหลือเป็นห้าร้อยพันหนึ่งอ่ะ เข้าใจภาพยัง เพราะฉะนั้นลูกค้าถ้าเขามีทางเลือกว่าเลือกเจ้าอื่นแล้วคุณภาพพอใช้ได้ด้วยนะ ไม่ได้ว่าคุณภาพดีนะครับ คุณภาพพอผ่านพอใช้ได้ แล้วสามารถที่จะ พอทำงานได้อะประหยัดเงินนะขณะนั้นได้อะตามนโยบายบริษัทเนี่ย ลูกค้าเปลี่ยนเจ้าได้นะครับ อันนี้ต้องระวังนะ คนที่ทำธุรกิจแล้วถือพวกคีย์เขาเนี่ย คุณจะเจอทางเลือกจากคู่แข่งนะ ลูกค้าเขาอาจจะพิจารณานะบอกเลย ไอ้ความสัมพันธ์เนี่ยผมว่าก็ดีครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันกินไม่ได้เท่ากับเงินในกระเป๋านะ ดังนั้นเนี่ยต้องอย่าชะล่าใจก็คือการขายที่เน้นขายลูกค้าเก่าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยเขาเรียกลูกค้า loyalty อ่ะ ถ้าเกิดลูกค้าไปเจอผลประโยชน์ที่ดีกว่านะครับ โดยคู่แข่งเสนอให้อ่ะลูกค้ามีโอกาสเปลี่ยนเจ้านะครับ ทั้งๆที่เขาค้าคุณมานาน คุณลองไปดูกลุ่มธุรกิจเขาเรียกว่าโรงงานดิ เดี๋ยวนี้การสั่งซื้อวัตถุดิบหรือการนำเข้าอะไรก็ตามเนี่ย พวกอะไรเนี่ยกระดาษทิชช่วงทิชชู่ถุงมืออะไรเงี้ย มาจากโรงงานจีนแล้วอ่ะ ไม่ซื้อไทยด้วยกันด้วยซ้ำอ่ะ ไม่ซื้อไทยด้วยกันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ก็เรียบร้อยดิ ไม่ซื้อไทยด้วยกันก็คือแบบว่า เราก็จะเสียคู่ค้าที่ค้ากันมานานใช่ปะล่ะ แล้วดันไปเลือกเจ้าใหม่ที่เป็นจีน ซึ่งแบบกูก็ไม่ได้รู้จักมึงอ่ะ แต่กูเอามึงเพราะว่ามึงถูกกว่า อันนี้มันก็เรื่องจริงอยู่แล้วนะ ขาย B2B ก็จะเห็นภาพ เจ้าของธุรกิจก็จะเห็นว่าตัวซัพพลายเออร์นะครับ ก็จะเปลี่ยนไปด้วย และการเปลี่ยนเจ้าจากขาประจำของลูกค้าเองอ่ะ มาเป็นเจ้าใหม่เนี่ย จะเกิดขึ้นอย่างที่ไม่มีมาก่อนนะครับ อันนี้คือเทรนด์ธุรกิจที่เจอชัดแน่นอนนะครับ ต่อมาครับก็คือเรื่องของการลดคนนะครับ ทั้งฝั่งลูกค้าและฝั่งเราเองนะ การลดคนที่เงินเดือนสูงนะครับ ผู้บริหารระดับสูงอย่างเงี้ย หรือว่าอย่างผมเนี่ยเมื่อก่อนเคยเป็นมนุษย์เงินเดือนเป็นแสนน่ะ เป็น Gen Y เนี่ย ถ้ามันมีอะไรมาแทนได้หรือว่าไม่จำเป็นต้องมีเราขนาดนั้นเนี่ย ตัดได้ก็ตัด ดังนั้นอยากให้มนุษย์เงินเดือนที่ทำงานประจำแล้วรู้สึกว่ามั่นคงเนี่ยอย่าชะล่าใจนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยได้ข่าวว่าพวกผมบริษัทมหาชนยักษ์ใหญ่อะครับที่ไม่เคย lay off มาก่อนในประวัติศาสตร์ตอนนี้ก็คือ lay off คนมาแล้วนะครับอยู่ยากขึ้นอ่ะบอกเลยว่าถ้า เค พี ไอ ไม่ชัดไม่ได้ทำรายได้ให้องค์กรเนี่ยก็จะปลดพนักงานเนี่ยเห็นไหมจะบอกว่าเศรษฐกิจไม่ดีอ่ะมันไม่ใช่ว่าบริษัทลดราคานะบริษัทลดราคาได้เนี่ยก็ต้องลดต้นทุนต้นทุนที่ลดได้เร็วที่สุดอ่ะคือต้นทุนพนักงาน นะอันนี้ก็จะเห็นว่าเรื่องของกระแสการ lay off ทั้ง ประกาศและไม่ประกาศเนี่ยมันจะเยอะขึ้นนะครับเพราะว่าบริษัทจะต้องแบบแข่งขันเพื่ออยู่รอดนะลูกค้าเองก็เช่นกันนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยจะเห็นว่าภาพรวมเผาจริงเนี่ยมันจะกลายเป็นแนวโน้มที่ว่าลูกค้าเลือกซื้อสินค้าที่ถูกไว้ก่อนด้วยซ้ำนะครับแล้วก็พอไปได้พอไปได้คือคุณภาพเนี่ยพอใช้ได้นะครับทีนี้แน่นอนนะมันต้องมีด้านบวกบ้างนะครับพูดแต่เรื่องเผาจริงเผาลบๆเนี่ยผมบอกเลยว่ามันก็ toxic เหมือนกันนะครับเพราะว่าคอนเทนต์แนวๆนี้มีเยอะมากบทวิเคราะห์เนี่ยมีเต็ม YouTube เต็มไปหมดนะแต่วันนี้เอาเรื่องการขายที่พอเห็นโอกาสดีกว่าถ้าเราเป็นเซลล์เนี่ยทำยังไงนะครับ ก็คืออย่างแรกเนี่ยพยายามนะหาหรือเลือก solution ที่มันลดต้นทุนลูกค้าโดยตรง อ่าลดต้นทุนหรือว่า เพิ่มเงินเอาเรื่องลดต้นทุนกันภาพชัดเนี่ยอย่างถ้างานโปรเจกต์ที่ผมทำเนี่ย เอ ไอ อย่างเงี้ย เอ ไอ เนี่ยมันลดต้นทุนก็คือตรงๆเลยคือลดคนได้นะครับ เอ ไอ อย่างพวกที่ผมทำคืองานกราฟิกเนี่ย มันสามารถลดพนักงานกราฟิกได้ สามารถลดเจ้าหน้าที่ทีม marketing ได้ครับหลายส่วนเพราะว่ามัน command แล้วแป๊บเดียวเสร็จหรือ Copywriter อย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ต้องมีก็ได้เนี่ยอาทีเนี้ยคือองค์กรได้ประโยชน์นะแต่ไอ้ที่ซวยก็คือพนักงานเห็นปะคือจะบอกว่า ความซวยจริงๆอ่ะมันตกที่ใครนะมันตกที่พนักงานนี่แหละเพราะว่าถ้าเกิดตัวองค์กรได้ solution ที่มันลดคนได้เขาทำแน่นอนนะครับบอกเลยครับไล่ออกนะอยากให้ทุกคนเนี่ยเฮ้ยอย่าชะล่าใจด้วยเป็นมนุษย์ทำงานมึงอย่า chill ครับเพราะถ้า chill เนี่ยมึงโดนไล่ออกไม่รู้ตัวนะ เรื่อง เอ ไอ เรื่อง robot อย่างเงี้ย robot ในโรงงานน่ะเรื่องของ ทำ digital marketing อย่างเงี้ยทำโฆษณานะครับทำให้ลูกลูกค้าเนี่ยสามารถลดต้นทุนได้อย่างนี้นะครับไม่ต้องมีหน้าร้านเห็นภาพไหมอย่างบางธุรกิจเนี่ยต้องมีหน้าร้านเนี่ยมีออนไลน์เข้ามาช่วยมันก็ทำให้มีหน้าร้านออนไลน์ซึ่งแบบมันขายกับลูกค้าได้แบบทั่วประเทศมากขึ้นอย่างเงี้ยครับเรื่องลดค่าใช้จ่ายต่างๆนะหรือธุรกิจที่ชัดก็โซลาร์เซลล์เนี่ยโซลาร์เซลล์มันเป็นการลดค่าไฟโดยตรงพอลดค่าไฟได้จะโปรเจกต์กี่แสนกี่ล้านน่ะลูกค้ายอมจ่ายเพราะว่าเขาเรียก return of investment หรือว่าจุดคุ้มทุนแล้วกันนะครับคือซื้อแล้วมันได้เงินคืนน่ะซื้อแล้วมันลดต้นทุนเนี่ยมันชัดธุรกิจกลุ่มนี้ก็จะแบบค่อนข้างใสแจ๋วเลยครับนะพวกพลังงานสะอาด เอ ไอ อะไรพวกนี้นะ ต่อมาครับคือธุรกิจเพิ่มตังค์ลูกค้าโดยตรงเพิ่มตังค์เนี่ยไม่ได้แบบโอ้โหไปทำ digital marketing อย่างเดียวนะเพิ่มตังค์อย่างเช่นว่าผมก็ได้หรือคุณก็ได้ถ้าฟังอยู่เนี่ย คุณบอกว่าคุณขอไปเป็นมือปืนให้ลูกค้าอ่ะ อย่างผมก็ทำบ่อยก็คือว่าผมมี connection นี่ใช่ไหมผมเป็นเซลล์มาก่อน ผมก็รู้ว่าลูกค้าเจ้าเนี้ยเฮ้ยอย่างลูกค้าโซลาร์เซลล์ผม partner เจ้าหนึ่งเนี่ยเขาของดีเลยแหละทีมงานใช้ได้ ผมก็รู้เลยว่าขายไม่ยากเพราะพรรคพวกเพื่อนผมเนี่ยมันลูกเจ้าของโรงงานเยอะผมก็เป็นตัวแทนเลยนะครับอย่างเงี้ยเขาเอาเลย อย่างเงี้ยธุรกิจที่เป็นแนวแนวนายหน้าเป็นเซลล์เป็นอะไรที่ช่วยขยายตลาดเป็น partner ก็ได้ไม่ต้องเป็นนายหน้าหรอกเป็นบริษัทแล้วขอไปเป็น partner ช่วยขยายตลาดให้มากขึ้นอย่างเงี้ยจะไปได้ง่ายมากนะครับเพราะว่าใครวันนี้ก็อยากหาคนมาช่วยขายอยากหาคนช่วยขยายธุรกิจหาคนช่วยส่งเสริมช่องทางการขายอ่ะสมมุติว่า บริษัทลูกค้าข้ามชาติไปอเมริกาโดนภาษีหนักๆใช่ไหมแต่คุณเชี่ยวชาญอาหรับอย่างเงี้ยเชี่ยวชาญแอฟริกาหรือว่าไปทางฝั่งประเทศอินเดียพวกนี้ใช่ไหมคุณแบบไปเป็นนายหน้าในการเปิดตลาดให้เนี่ยคุณจะได้ผลประโยชน์มหาศาลนะครับอันนี้เป็นธุรกิจที่บอกเลยว่าได้บวกนะแล้วก็มันประมาณอีกธุรกิจที่สามเนี่ยเมื่อกี้เราจะพูดถึงการเป็น partner ใช่ป่ะก็คือที่ปรึกษาเนี่ยแหละธุรกิจที่ปรึกษาที่เก่งจริงนะที่ปรึกษาทางธุรกิจที่ปรึกษาด้านการเงินที่ปรึกษาเรื่องบัญชีอย่างเงี้ยอย่างผมเป็นที่ปรึกษาด้านการขายใช่ไหมผมก็ไปช่วยแก้อย่างบริษัท เอส เอ็ม อี หรือว่ามหาชนอย่างเงี้ยอ่ะช่วยตั้งแต่อะไรถ้าที่ปรึกษาเข้าใจจริงก็อย่างการลดต้นทุนพนักงานขายเนี่ยมันเยอะไปหรือเปล่าการเซต เค พี ไอ ใหม่หรือว่าการวางแผนเข้าไปขายกับลูกค้า Key Account พวกเนี้ยครับมันก็จะเห็นภาพแบบระยะสั้นระยะยาวเลยว่าเฮ้ยได้ยอดนะหรือว่าช่วยแก้เรื่องภาษีอย่างเงี้ยอ่ะถ้าเป็นที่ปรึกษาด้านบัญชีใช่ไหมหรือเรื่องไฟแนนซ์อ่ะถ้าเป็นต้นทุนอย่างอื่นเนี่ยไฟแนนซ์เขาก็จะเห็นว่าเฮ้ยอันนี้ลดได้อันนี้แบบ save ค่าใช้จ่ายได้เพราะฉะนั้นธุรกิจที่ปรึกษาที่แบบเป็นคนที่เก่งแล้วก็เชี่ยวชาญจริงอ่ะเป็นเหมือนยาที่แบบฉีดทีเดียวหายเนี่ยก็จะค่อนข้างเฟื่องฟูมากนะครับอย่างที่สี่เนี่ยคือธุรกิจที่เกี่ยวกับเรื่องของ พวกพลังงานทางเลือกต่างๆนะอันนี้ก็พูดไปแล้วเนาะผมก็นึกต่อนะธุรกิจอะไรอีกนะ อ่ะจำได้ละธุรกิจที่ห้านะครับ ธุรกิจอุปโภคบริโภคเนี่ยแหละซื้อกินซื้อใช้ของกินเครื่องดื่มน้ำไฟหรืออะไรก็ช่างเถอะ แต่ราคาต้องถูกนะครับรอดนะครับร้านอาหารที่ถูกและดีอ่ะ หรือว่าเรื่องสถานที่ที่มันถูกและดีร้านกาแฟถูกและดีหรือว่าบุฟเฟ่ถูกและดีนะครับถ้าคุมต้นทุนได้นะครับบอกเลยว่าไปได้ นะครับถ้าคุมต้นทุนได้ อ่ะขออนุญาตนะเมื่อกี้อ่านใหม่ ถ้าคุมต้นทุนได้นะครับก็จะไปได้นะหมายความว่า เรื่องของ ธุรกิจที่แบบมันต้องจับตลาดเขาเรียกว่าจับ premium mass แต่หรือ mass เนี่ยแหละแต่ทำให้แบบราคามันแบบเหมือนจับตลาดล่างๆลงมานะถ้าทำได้ก็รอดนะครับอุปโภคบริโภคของซื้อกินซื้อใช้ต่างๆหรือถ้า B2B เนี่ยถ้าขายคุณไม่ได้ขายอะไรลดต้นทุนเนี่ยคุณขายพวกวัสดุขายพวกอะไหล่ขายพวก gadget หรือว่าเคมีภัณฑ์อะไรแบบเนี้ย คุณก็ต้องลดต้นทุนให้มันแข่งขันได้ นะครับหรือไปนำเข้าสินค้าที่แบบ ที่ลูกศิษย์ผมทำกันส่วนใหญ่นะก็เอามาจากจีนนี่แหละนะครับเอามาจากจีนที่มันก็ตัดราคาให้ก็ไปตัดกันเองนะครับซึ่งมันต้องทำอ่ะไม่งั้นอยู่ไม่รอดนะครับสุดท้ายนี้ก็สรุปสั้นๆนะธุรกิจที่มันจะรอดอ่ะก็คือต้องถูกแล้วก็แมสนะครับถูกและดีอ่ะซึ่งยากนะบอกเลยว่ายากธุรกิจที่เพิ่มกำไรนะครับลดต้นทุนนะ ไอ้ที่เป็นแนวแนวสะดวกสบายหรือแบบ nice to have อะเขาใช้คำนี้ nice to have ก็คือเออมีก็ดีเว้ยแต่ไม่มีก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับอย่างที่ผมเห็นนะ เอ่อหุ่นดูดฝุ่นเงี้ยตอนเนี้ยมันก็ดีไงแต่ว่าเฮ้ยยุคประหยัดเนี่ยผมอาจจะแบบกูก็กวาดเองก็ได้นะครับเนี่ยมันก็ save เงินได้นะครับอะไรที่มันไม่ได้จำเป็นหรืออะไรที่เป็นเชิงแบบสะดวกอย่างเดียวอ่ะผมว่าไม่ work นะครับ หรือถ้าเป็นเชิง B2B อ่ะพวกโปรแกรมซอฟต์แวร์ถ้าเป็นงานโครงการนะครับ โปรแกรมซอฟต์แวร์มันจะแบบว่า เน้นความสะดวกเน้นความรวดเร็วใช่ปะแต่ว่ามันไม่ได้ลดตังค์ลดต้นทุนโดยตรงขายยากมากนะครับอันนี้พูดเลยนะ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับช่วงเผาจริงนะครับธุรกิจงานโครงการใหญ่ๆธุรกิจที่มันไม่เห็นผลว่า save ต้นทุนยังไงเนี่ยอันนี้ก็อันตรายนะครับโอกาส cancel สูงมากนะครับก็รอดช่วงเผาจริงไปด้วยกันนะครับแล้วพบกับคอนเทนต์กูนี่แหละเซลล์ร้านได้ใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ